มาจ้ะ มาทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ความสุขเป็นของฉันหญิงนัทวันนี้มาทานข้าวหิวมากเลยจะปาก็ไปกี่โมงแล้วเนี่ย อีกสิบห้านาทีเที่ยง
Oh my
เที่ยงวันของที่นี่ยังไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลย
god.
มีแต่กาแฟนะจ๊ะ <laughs> มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มาดูกัน มาดูกันนะคะ <laughs> แม่เจ้าก่อนเลยนะคะ น้ำพริกกะปิไทยๆนะจ๊ะ อืมเฮ้ยคือน้ำลายอะ ทูน่าค่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย ทูน่าค่ะ อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้น่องแกะเนื้อแกะค่ะนะคะ โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็ อ่ามะเขือต้มนะจ๊ะ มะเขือเปราะบ้านเรานี่แหละ ปลูกเอง ปลูกเองนะคะ อ่า อันนี้ก็ อ่า ลูกกะหล่ำ ลูกกะหล่ำปลีนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเล็กๆนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เดี๋ยวยกให้ดูก่อนแม่ แม่ต้องอวดอะ น้ำลายสี่หก แม่นะคะ โอ้ย ต้องอวด ต้องอวด <laughs> โอ้ย คนกินผักไม่เป็น ฉันงงนะคะ ยอดแตง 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 ยอดแตงโม <laughs> นั่นแหละ ยอดแตงอ่อนนั่นแหละจ้านะคะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด แตงกวานี่ปลูกเอง อืม กรอบอร่อยนะจ๊ะ มากันเลยจ้านะคะ <laughs> น้ำพริกกะปินะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยสำหรับเนื้อแกะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฟาร์มแซบไม่พอนะคะ เดี๋ยวฟาร์มแซบไม่พอนะคะ โอ้ย ท่านี้เลยแล้วกันนะคะ โอ้ย ขอชิมก่อนนะคะ โอ้ย น้องแกะเนี่ยไปไว้นะ ทานแทบจะทุกวันเลยนะ แบะ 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 แบะเลยนะคะทุกคน ยำ จะบอกเลยว่าอร่อยมากนะเมืองไทยนะ หาไม่ได้หรอกนะคะ หายากค่ะ เอาน้ำจิ้มแจ่วไหนลองทานกับปลาทูก่อนนะจ๊ะ แม่ชิมก่อน ชิมก่อนนะ ขอคำเล็กๆก่อนนะ เพื่อความเรียบร้อย
Three,
อืม
two,
อืม
one.
อืม นะคะ <laughs> น้ำพริกกะปิกับผัก อืม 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 ผักเปื่อยมาก อืม อร่อย อืม ขออนุญาตนะจ๊ะ อืม เนื้อแกะอบนะจ๊ะ จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อืม มะเขือปลาทูนา ราดด้วยน้ำพริกกะปิ อืม อืม อันนี้ยอดแตงอ่อน กับน้ำพริกกะปินะ ทุกคนก็จะรู้แล้วล่ะ รสชาติน่ะ อืม เหมือนบ้านเราเด้ อืม อืม อ้าว มือเป็นระวิงเลย อือหือ โอ้ นะ ทำไมนะอยู่ที่นี่กับอยู่เมืองพันเมืองไทยไม่ต่างกันเลย อ่า อืม อืม อ่า